สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กินลูกชิ้นนะคะ เป็นลูกชิ้นปิ้ง เอ็นหมูนี่ค่ะ เอ็นหมูจะใหญ่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็เอ็นเนื้อก็จะเล็กๆหน่อย อันนี้ก็ซื้อที่กาดหลวงแอร์พอร์ตนะคะ ในห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ต ก็จะเป็นโซนของกาดหมั้วไข่มุขนะคะ ชื่อร้านเขาว่ากาดหมั้วไข่มุข ภาษาภาษาเหนือนะ กาดหมั้วก็คือมีหลากหลายอย่าง เออ ของเขาจะมีหลากหลายอย่างนะเจ้านี้เท่าที่เห็นมี จะมี โทษที อิมนึกก่อน มีอะไรนะ กุยช่ายนะคะ กุยช่ายหลายไส้ แล้วก็มีพวก โอ้ หลายอย่าง หลายอย่าง น่ากินทั้งนั้นเลย เดี๋ยววันอื่นจะต้องลองกินกุยช่าย แล้วก็เหมือนจะมีพวก คล้ายๆขนมจีบหรืออะไรอ่ะ เป็นขนมแบบไทยพวกของนึ่งอ่ะ มีของนึ่งอ่ะ ขนมนึ่งๆโบราณโบราณเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะชิมก่อนนะคะ อันนี้ก็ให้เขาราดน้ำจิ้มมาเรียบร้อยละ นี่ก็ชิ้นเบ้อเริ่มเลย เอ็นหมูนะคะ ชอบกินลูกชิ้นเอ็นนะ อิ่มนะ อืมอร่อยแน่นเดียว ลูกใหญ่ อืม น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแบบลูกชิ้นแบบโบราณอะน้ำจิ้มแบบโบราณสำหรับลูกชิ้นปิ้งมันก็จะหวานนำนะคะ หวานนำแล้วก็มีเปรี้ยวมีเผ็ดนิดๆ เค็มนิดๆอย่างเงี้ย อืม ลองดูเนื้อ เอ็นเนื้อค่ะ เนื้อจะเล็กกว่าหมู เพราะเนื้อมันแพงกว่าอยู่ละ อันนี้เป็นปิ้งนะ อืม แต่ลูกชิ้นเขาแน่นนะคะ ไม่ใช่แป้ง อืม ลูกชิ้นเนื้อนี่กลิ่นเนื้อกลิ่นเนื้อหอมมากค่ะ อืม อร่อย อร่อย ก็ขายอยู่ไม้ละสิบบาทนะคะเนี่ย มันเข้ากับน้ำจิ้มเขาอ่ะ อืม เป็นน้ำจิ้มแบบลูกชิ้นแบบโบราณอ่ะ ที่เราเคยกินกันสมัยเด็กๆอ่ะ เห็นไหม อร่อยค่ะ ก็ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็แนะนำนะ แนะนำเลยนะคะ แบบชิ้นเบ้อเริ่มเทิ่มเลย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ